สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู เจ็ดสิบ ตัวใหม่ครับ เป็น เจ็ดสิบ DC เจ็ดสิบ Pro ครับ Pro นะ ไม่ใช่ Plus นะ Plus จะเป็นก่อนหน้านี้ครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ครับ
เยอะ
อืม <laughs> อ่าพี่บอกหน่อยว่าตัวไหนต่างกัน
เอากัน
มีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงมาบ้าง
ตัวควบคุมครับผม
อ่า มีตัวควบคุมครับที่ที่จะเป็นแบบ ถ้าเป็นตัวตัวเจ็ดสิบธรรมดาจะเป็นเจ็ดสิบตั้งแต่เจ็ดสิบตัวแรกขึ้นมา จะเป็นอ่าเป็นเป็นด้ามตัวนี้ครับ
มีสองอัน
ไว้สำหรับยก ยกราวนิ้วโน้ม แต่ถ้าเป็นตัวตัวโปรล่าสุด ตัวโปรล่าสุดจะเป็นแบบไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าควบคุม และ control จะนิ่มกว่าฮะ control จะนิ่มกว่า ส่วนคันเกียร์ คันเกียร์หลักยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเนี่ย และอีกอย่างที่ <coughs> ที่เห็นได้ชัดก็คือ มีอะไรพี่ ตะแกรง ตะแกรงแต่มันอยู่ข้างในครับ
เปิดไม่ได้
เปิดได้ไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์ตัวนี้
หมุนไม่ได้
ฮะทำไมจะหมุนไม่ได้ หมุนได้ดิ
ไอ้เน้น
<laughs> มันทำมากะจะไม่ให้ดูเลยวะ
ต้องใช้กุญแจ
<laughs> โอ้โห หมุนไม่ออกครับ <laughs> มันขันมากะจะไม่ให้ดูเลยเหรอ <laughs> มา ก็มีตะแกรงข้างในครับที่ที่ที่เพิ่มขึ้นมา ไม่รู้นะว่าเขาเพิ่มตรงไหนบ้าง รถเอ่อรถตอนนี้ก็ น่าจะมีลูกค้าแหละ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมา เป็นตัวนี้ อ่า น่าจะช่วยช่วยในเรื่องเอ่อป้องกันข้าวเข้าฝั่งขวาเยอะเกินเฮ้ยเข้า เออ ป้องกันข้าวเข้าฝั่งขวาเยอะเกินแล้วมันจะไปทำให้โซ่ลำเลียงตกข้างหนึ่ง จะทำให้โซ่ลำเลียงมันเป๋ไอเหล็กตัวนี้น่าจะช่วยได้ มั้ง คิดคิดว่าช่วยได้แหละอ่ะเขาถึงทำมา ส่วนตัวเกลียวก็ เกลียวก็ ก็น่าจะยังพันคออยู่นะ มันไม่เหมือนตัวเก้าสามตัวเก้าสามเกลียวจะเกลียวจะเหลือนิดเดียว จะเหลือนิดเดียวถึงจะถึงกัน แต่ส่วนตัวเจ็ดสิบจะเกลียวเกลียวอยู่ห่างอยู่ และอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือแตกต่างจากเจ็ดสิบ Pro นะ อย่างที่เห็นได้ชัดคือสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์เปลี่ยนไปนะก็เป็นฝาถังน้ำมันครับ ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมา ฝาถังน้ำมันจะมีจะมีระบบล็อกครับ มีระบบล็อกให้ ระบบล็อกให้กันกันฝาหายครับ <laughs> เวลาจอดตามทุ่งนาอย่างเงี้ยนะ มันก็จะล็อกถังน้ำมันได้ก็ ก็ก็ถือว่าช่วยมาอีกหนึ่งระดับครับ อ่ะพูดถึงราคาหน่อยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท แพงจากกว่า แพงกว่าตัวตัวพลัส
เดิมสองหมื่น
แพงกว่าเดิมสองหมื่นครับ แต่มีลูกเล่นลูกเล่นที่มากกว่าเดิม
เยอะอยู่
ส่วนขนาดตัวรถน้ำหนักตัวรถน่าจะเท่าเดิม รองรับ บี ยี่สิบ ไหม
รองรับ
อ๋อรุ่นนี้รองรับ บี ยี่สิบ ครับ
แต่เจ็ด
แต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำไม่ต้องเติมนะ บี ยี่สิบ น้ำมันสกปรก <laughs> รองรับ บี ยี่สิบ ครับ น้ำมันถูกกว่าแต่ แรงม้าตกลง
เยอะเลย
อืมแรงม้าตกลงเยอะเลยเราใช้ บี เจ็ด ธรรมดาดีกว่า ถ้ามีมีตังค์หน่อยก็ใช้พรีเมียมไปเลย แรงกว่า ประหยัดกว่า ส่วนช่วงล่างก็เหมือนเดิมครับ โปรกับพลัสตัวเดียวกัน ตอนนี้ก็ติดจองไว้ที่เรียบร้อย ใครที่อยากได้รถตอนนี้ก็ต้องทำไงพี่พร
จองไว้เลยตอนนี้
จองเลยตอนนี้รับรถอีกทีเกี่ยวข้าวเสร็จ
ได้รับรถก็เดือนหน้าได้มีรถมาเยอะ
อ่า
เดือนหน้าเขาเยอะ
เดือนหน้าเข้าเยอะ นะวันนั้นก็พูดกับผมอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ร้อยห้าขาดตลาดตอนนี้
ร้อยห้าขาดตลาดครับนาแปลงใหญ่เอาไปหมด
<laughs>
ร้อยห้าเป็นที่ต้องการครับตอนนี้ร้อยห้าขาดตลาด เก้าสามเป็นไง
เก้าสามยังพอได้อยู่กับตัวเจ็ดสิบ
เก้าสามยังพอหาได้อยู่ครับ แต่รุ่นที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นเจ็ดสิบแหละ
เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็อุ้มมา
อันนี้คืออะไรชื่อเจ้าของรถเหรอ
ใช่ มันก็ติดไว้หมดแล้วทุกคัน
อืม ไหน
อันนี้ส่งสิบเก้า
ส่ง
อันนี้ส่งยี่สิบสี่ นู้นส่งยี่สิบหก
อืมเอาคันหน้า
คันหน้าก็ยี่สิบหก ยี่สิบหกสองคันอีกคันหนึ่ง คันนู้นน่าจะเร็วๆ อีกคันหนึ่ง อีกซีลเลยไม่รู้ว่า
อืม
อะไร
แล้วคันกระสอบก็มีเจ้าของเหมือนกัน
อันนี้ก็สอบยัง
อ่า กระสอบกระสอบหลังๆขายยากนะผมว่า
ไม่ใช่
มันเหนื่อย
เขาขี้เกียจหา
ใช่ขี้เกียจหาลูกน้องครับกระสอบอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับซื้อกระสอบไปแล้วก็ไปซื้ออุ้มเพิ่มเอา ก็ได้เหมือนกันอุ้มเพิ่มก็ราคาแสนสองหน่อยๆแล้วแต่เจ้า อุ้มเจ็ดสิบมือสอง คันนี้ก็คุณบังออน จองสิบเก้า สิบเก้าเดือนเก้าปีหกห้ารับรถ ลงทุนหน่อยมั้ง <laughs> ลงทุนหน่อยก็ได้มั้งนี่
เขียนเอาไม่ต้องพิมพ์เสียเวลา
เออ ทำไมไม่
เขียนแปะเลย
ทำไมไม่เขียนไว้ในตัวอุ้มเลยกัน
เดี๋ยวมันลบไม่ออก
สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากหลังคาก็น่าจะเป็นตัวเนี้ย เอ่อหุ้มเหลี่ยมครับชนหัวดีเหลือเกินไอ้เนี่ย ส่วนโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไถครับ รถไถมีเจ้าของไงเฮ้ย
นั่งอยู่ครับน่าจะของนั่งอยู่บนรถอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันจะเอาหกสอง
เหรอ
ผมไม่ให้เอาตัวนี้หรอก
จองไว้เลยหกสองอ่ะทำเรื่องจองไว้เลย
ตัวนี้เจ็ดหยิบคาด
ถ้าจองไปตอนนี้ถ้าเขามาไม่ทันภายในเดือนสองเดือนเขาก็จะมีเงินช่วยเหลือตามอีกหมื่นหนึ่ง
นั่น ตัวนี้หกสองขาดตลาดครับมีแต่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดตอนนี้ก็มีอยู่สามคัน ฮะ
หกสองโกเกิดนี่
เออ นี่ว่าก็จะมาขับหกสองกลับเลยเนี่ย
ไม่มี วันนั้นเขามาส่งมาส่งกันแน่หกสองมาส่งที่อื่นเขาคิวเยอะหกสองตอนนี้ติดคิวเยอะ
อืม ใช่
มีบุรีรัมย์ยกเลิกกันได้มาสังขารวันนั้นไปส่งกลับเชิง
อ๋อ
ถ้าเขาไม่ยกเลิกเราก็ ดึงไว้ไม่ได้
วันนั้นผมทำเรื่องกู้เรื่องอะไรเสร็จแล้วแหละแต่ว่า ออกมาก็มาดองไว้ ปัดไว้ทีหลังเนี่ยเอาไว้มันเหลือๆใช้ก่อน
มาจองช่วงนี้ก็รับปีใหม่ก็ได้พอดี เกี่ยวเสร็จก็ ดันเลยทีนี้
อืมเละเลยรถทีนี้
เออ
ละโอ้
ลงขี้ตมเลย
อืม โอ้ใบมีด
แอล แอลสั่งบนดากระต่ายแอลสิจะโดนให้ทับบาดุง
ใบมีดเกือบเกือบเท่ากันอ่ะ
โอเค
สี่เก้ากับห้าเจ็ดเกือบเท่ากันอ่ะ นี่ใบมีดต้องเอาไปแต่งเพิ่มนะเนี่ย ต้องต้องทำใบมีดให้มันเฉียงเฉียงกว่านี้มันถึงจะกวาดดินดี
นั่นไง
ฮะ ไม่ใบมีดใบมีดมันต้องไปไปรองข้างล่างเพิ่มให้มันชัดขึ้น
ที่ของมังรังนี่
สะเดียนแล้ว
ทำดิมัน
ต้องทำ
ไปสรุปโดยรวมก็คันนี้ก็
ใช้ดี
ไม่รู้ยังไม่เคยใช้ <laughs> มันเพิ่งเปิด
ใช้ดีใช้ทน
มันเพิ่งมาปีนี้ไม่ใช่ไหม
ทีนี้จองตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไอ้ยะโส
ว่าจอง
ที่ยี่สิบเจ็ด
จองตอนนี้พาที่ยโสที่ยี่สิบเจ็ดไปดูอะไรอ่ะ
ดูงานนี่แหละ
ไปดูงาน
พาไปเที่ยว
ไม่ว่าจะไปงานยโส
ถ้าไม่ไปเที่ยวนี่มีส่วนส่วนส่วนลดส่วนเพิ่มอะไรใช่ไหม
ไม่มีถ้าไปอ่ะได้มี
ถ้าไปอะได้
ถ้าไปได้ถ้าไม่ไปไม่ได้
นั่นก็คือบังคับให้ลูกค้าไป
ถ้าไม่ไป
<laughs>
จองแล้วไม่ไม่ไปก็ไม่ได้
อืมฮึ
ส่วนช่วยดาวเพิ่มอะไรงี้
ไว้ตายละ
สมมติว่าถ้าไปปุ๊บอาจจะได้เพิ่มสักห้าพันหกพันอย่างเงี้ยเจ็ดพันงี้แล้วแต่
อืม
ส่วนต่างขึ้นไปบอกกับเบิ้ลจะเที่ยวเบิ้ลเกี่ยวกูเกี่ยวเกี่ยวนะ
ยโสเขามีอะไรครับเขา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 พาไปเขาไปพาไปดูอะไรดิ
เกี่ยวกับ แบบของรถเกี่ยวนี่แหละแล้วมันจะมีฐานให้เล่นอะไรเงี้ย
สถานให้เล่น เหมือนลูกเสือเลยนะ
เออมันลูกเสือ
<laughs>
ก็นี่ล่าสุดไปอุบลมา
อ่า
อุบลก็แถมทอง
แถมทอง
สลึงหนึ่ง
อ่างั้นถามเครื่องอัดฟางหน่อย ราคาตอนนี้อยู่เท่าไหร่
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ขึ้นจากเดิมหมื่นห้า
ขึ้นจากเดิมหมื่นห้าลูกเล่นเพิ่มเติมคือ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ้าวเหมือนเดิมทุกอย่าง อ่า
ราคาเหล็กมันขึ้น
อ๋อราคาเหล็กมันขึ้น คือเป็นตัวเดียวกันแต่ราคาเพิ่มกว่าเดิม
เก้า สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ขึ้นมั้ง
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
นี่ดูเราใส่หนึ่งเลนนะ
อืมแต่เวลาคำชนะไปแล้วบึ
กีปิแค่น้อยน้อยจำใส่เลน
อยากได้ล้อไม่ใช่รถกระบะ
เอออีกสอง อยากทราบราคาดอกยางมากเลย มันว้าววอนดีมากเลย มาเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูเครื่องอัดฟางนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบที่รถเกี่ยวแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ